อุทัยธานีเองก็ร่วมกับจิสด้านะครับอบรมเชิงปฏิบัติการแอปพลิเคชันช่วยสนับสนุนการตัดสินใจเชิงพื้นที่นะครับเพื่อรับมือวิกฤตการณ์ภัยแล้งครับ ที่ห้องประชุมสแกกลังครับชั้นห้านะครับศาลากลางจังหวัดอุทัยธานีนายธีรพัฒน์คัชมาศผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี เป็นประธานเปิดอบรมเชิงปฏิบัติการในแอปพลิเคชันช่วยสนับสนุนการตัดสินใจเชิงพื้นที่เพื่อรับมือวิกฤตการณ์ภัยแล้งพร้อมด้วยนายเจเศรษฐ์ไทยเศรษฐ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหนึ่งและรองประธานคณะกรรมาธิการป้องกันและบรรเทาผลกระทบจากภัยธรรมชาติและสาธารณภัยพร้อมด้วยดรศิริรักษ์พฤกษ์ปิติกุลรองผู้อำนวยการจิสด้าครับนายอำเภอทุกอำเภอผู้บริหารอปทจากแปดอำเภอของจังหวัดอุทัยธานีเข้าร่วมรับการอบรมในครั้งนี้ครับ
การอบรมในครั้งนี้นะคะเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนการใช้ประโยชน์ข้อมูลจากดาวเทียมและข้อมูลภูมิศาสตร์สนเทศเพื่อเป็นการวางแผนในการจัดการน้ำในพื้นที่เสี่ยงภัยรวมทั้งติดตามการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโดยการอบรมครั้งนี้จะนำเสนอการใช้แอปพลิเคชันที่เป็นประโยชน์ในการวิเคราะห์ประเมินคาดการณ์สถานการณ์ภัยแล้งและอุทกภัยให้ผู้เข้ารับการอบรมได้เข้าถึงและสามารถนำไปเผยแพร่ให้กับเจ้าหน้าที่รัฐเกษตรกรประชาชนในพื้นที่รวมถึงให้ความรู้เกี่ยวกับหลักเกณฑ์การให้ความช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยจากธรรมชาติและยังเป็นเวทีในการเรียนรู้แลกเปลี่ยนการนำเครื่องมือและแอปพลิเคชันต่างๆมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในทุกพื้นที่และทุกมิติต่อไปค่ะ